สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ยายแดงมาชวนกินข้าวอีกเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาก็มี พะโล้ค่ะ พะโล้เนาะค่ะเนาะ ก็มีพริก พริกใส่น้ำปลาใช่นะคะ พริกผงพริกป่นนะคะ ก็มีปลาทูค่ะ ก็มีข้าวค่ะ จ้าก็มีนมมีน้ำมีผักค่ะ ผักกาดเนาะค่ะเนาะ <coughs> อันนี้ผัก ผักกุยช่ายค่ะเนี่ย กุยช่าย ผักผักเป็น บ้านยายแดงเอิ้นผักเป็นเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามา พี่น้องฟังไทยฟังลาว พี่น้อง เอฟ ซี ของยายแดงเบิดทุกคนได้จ้าเด้อ มามามา อืม แซ่บ นี่ปลาทูค่ะ มามามาพี่น้องมา พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ้านพี่น้องแดงกินค่ะ เป็นจะแซ่บบ่มาโฮมกันเด้อมานั่งกินนำกันเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ามา พี่น้องแดงกินค่ะ นั่งกินกับยายแดงเด้อนั่งหอมหอมกันเนาะค่ะเนาะ ได้มีหมู่กินกันแซ่บแซ่บกัน มีหมู่หลายคนเลยแซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ปลาทูค่ะ ยายแดงหิวไล่ค่ะ ได้ นั่งกินบ่ได้เอิ้นพี่น้องแล้วเอิ้นมาแล้วเนาะ <coughs> อาจจะมากินนำกันได้หลายคนจ้ะ ถ้ายายแดงเฮ็ดอะไรบ่ถูกบ่ต้องยายแดงก็โทษก่อนนะค่ะเด้อ นี่ข้าวแลงค่ะ <coughs> นี่ข้าวแลง บ้านยายแดงเอิ้นข้าวแลง แต่ว่าทั่วๆไปเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่ากินข้าวเย็นนะเสียจ้ะ จะไป ตอบอัน คอมเมนต์บ่ทันไปต่อไป ยามบ้านใกล้บ่ทันก็ โทษไว้ก่อนนะคะเด้อว่ายายแดงไปพยายามไปให้เบิดเนาะค่ะเนาะ แล้วไว้ไป บอกคน ตะไคร้ห้อยไข่เหนียวกันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดหลุดไป ยายแดงก็ กดกดกลับแล้วเด้อจ้ะ ปลาทูเนาะค่ะเนาะอืมกลาง เป็นไงจ้าพี่น้องบ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านยายแดง บ่ตกจ้ะมื้อนี้แต่ว่ามืดๆเนาะค่ะเนาะ วันเสาร์วันวันศุกร์วันเสาร์ตกอยู่ค่ะวันศุกร์กับวันพฤหัสที่ผ่านมาตกค่ะ มื้อนี้วันเสาร์บ่ตกเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ทำทาอยู่ แต่ก็ ในนาก็มีน่ะ น้ำแดกค่ะ มีน้ำห้องแล้ว จ้าพี่น้อง ถ้ายายแดงยังตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ ขอโทษไปก่อนได้จ้ะเด้อ พยายามไปไปไปหาพี่น้องหมดทุกคนนะจ้ะ ถ้าไปบ่ทันก็ ติดไปก่อนแล้วยายแดงไปนะจ๊ะเนาะพยายามบ้านพี่น้องเบิดทุกคนน่ะ ถ้ายายแดงอยู่นะจ๊ะสู้ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเขาสู้ไปนำกันบ่ ยายแดง สู้ไปจ้ะ สู้ไปจนกว่าสู้บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ มามามา พะโล้ค่ะ ยายแดงได้กินเลยค่ะส่วนมากยายแดงกินไข่ข้าวค่ะนะ จ้ายายแดงก็ขอให้พี่น้องเรา อยู่รอดปลอดภัยจากโรคทุกโรคเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะโรคโควิดเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเราห่างไกลได้จ้ะเด้อ ไปทางใดก็ใส่แมส ล้างมือแอลกอฮอล์คือเก่านะจ๊ะ ยายแดงก็เป็นห่วงอยู่จ้ะเนาะจ้ะ คือต้องย่านกันทุกคนนะคะระวังตัวเองค่ะ ก็ให้คุณพระคุณคุณของพี่น้องเอาเนาะจ้ะเนาะ อย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมาใกล้ๆ ให้ไปไกลๆค่ะ จ้าก็คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณล่วงหน้าค่ะขอบคุณค่ะ จ้า